ครับผมสวัสดีพี่ๆน้าๆเนาะครับ มื้อนี้ค่ายครืนหมานกะ มีสินค้ามารีวิวพี่น้องรีวิวก่อนส่งเนาะครับให้ลูกค้า กะมื้อนี้กะวันที่16ครับพฤศจิกาพ.ศ. 65เนาะ มื้อนี้ก็มีพวก อุปกรณ์ต่อไก่นะครับคือเก่าเลยอุปกรณ์ต่อไก่เนาะ ขึ้นผมเฮ็ดไอ้ แล้วอยู่6ชุดครับรอบนี้ก่อนสิแพ็คส่งให้ลูกค้าเนาะครับ กะมีอยู่ไอ้ผีเสื้อล้อมไก่ต่อนะครับ2ชุด แล้วกะบ่วงเดียวนะครับ30หลักบ่วง5นิ้วครับชุดหนึ่ง แล้วกะ ไอ้25หลัก25หลักไอ้ บ่วงเดียวเอ็นเบอร์80เนาะครับดักทางอีก3ชุด ก็ประมาณนี้ล่ะ เบิ่งรายละเอียดงานเนาะครับพี่น้อง ชุดนี้เป็นไอ้ บ่วง5นิ้วครึ่งนะครับ บ่วง5นิ้วครึ่งเอ็น90ครับ สิเป็นโทนน้ำตาลเด้อพี่น้องครืนไก่ครับโทนน้ำตาลทั้งหมดเลย งานต่อไปครับต่อไปกะ สาย PE ครับรอบนี้เป็นไอ้สาย PE 60ปอนด์เด้อพี่น้องปั้น2เส้นครับเป็น120 120ปอนด์ กับประมาณนี้แหละพี่น้องงานต่อไป ครับ ตีเกลียวครับห่วง ทองเหลือง เบอร์16ครับแข็ง พันลักแบบเกลียวให้งามๆสายเม่นเชือกหนังถักนะครับลายกระดูกงู มิลหนึ่งครับ ประมาณนี้ ส่วนไอ้ หลักนะครับเป็นงานสแตนเลส ยาว6นิ้วครึ่งครับขนาด2มิล นะประมาณนี้เลยหยอดกาวหัวท้ายครับเคลือบลักให้สวยๆ ใส่งานโดนๆครับทนๆประมาณนี้ เก็บให้เรียบร้อยพี่น้อง ของไปฮอดแล้วก็หนีบสายรัดออกเด้อครับเอาไปต่อได้เลย นี่นะครับลังเก็บ โตหนอนดำแดงครับขอบดำ มีผีเสื้อนะครับ ผีเสื้ออยู่2ชุดนี่ละ อันนี้เป็นวง5นิ้วเด้อพี่น้อง15หลัก30บ่วงครับอันนี้5นิ้ว อันนี้5เคิงครับอันนี้20หลัก40บ่วง ก็เกินกันน้อยนึง ครับประมาณนี้ ส่วนรายละเอียดงานก็คือกันล่ะพี่น้องคือกันเลยครับ มื้อนี้ก็สิฟ้าวๆเนี่ยครับจวดๆแหน่จักหน่อย พวกนี้เป็นไอ้ ขึ้นบ่วงเดียวครับนี่ อันนี้บ่วงเดียว เป็นเอ็นเบอร์80ครับวง4นิ้วครึ่งเนาะ ดักทางครับ ประมาณนี้70 80 90ครับเฮ็ดได้หมดเลย นี่ครับเบิ่งชัดๆเลยครับรายละเอียดงานการพันหลัก การเข้าหลักเนาะครับ งานเฮ็ดผู้เดียวนะครับรายละเอียดงานก็คือกันหมดเลย ประมาณนี้ <coughs> อยากได้แบบไอ้บ่วงเดียวบ่วงคู่ครับล้อมไก่ดักทางเฮ็ดให้ได้หมดครับพี่น้อง เฮ็ดให้ได้หมดเลย ราคาก็ตามไอ้จำนวนหลักครับ บ่วงเดียวก็สิมีอยู่15หลัก15หลัก25หลัก30หลักครับหรือเอาหลายกว่านั้นก็ได้ ราคาก็ตามจำนวนเลยตามจำนวนหลักเนาะครับ ผีเสื้อก็สิมีอยู่15หลัก30บ่วงครับ20หลัก40บ่วง25หลัก50บ่วง ครับผม ตามนี้เลย มาเบิ่งกระเป๋านะครับบัดที่นี้ กระเป๋าครับ กระเป๋าใส่ไก่ไปต่อของเข้ามาใหม่ๆครับพี่น้องรอบนี้ กะ เป็น สร้างเพิ่นออกแบบใหม่เนาะครับก็สิเป็นลายนี้ล่ะลาย ไอ้ ใบไม้แห้งครับลายใบไม้แห้งกิ่งไม้แห้ง รุ่นนี้มาใหม่เนาะครับ สิบ่มีไอ้ช่องกระเป๋าข้างเด้อครับกระเป๋าข้างใส่คืนใส่โทรศัพท์เนาะเพิ่นสิเฮ็ดเป็นไอ้ ตอกรูระบายอากาศครับอ้อมเลย นี่แบบนี้เลยตอกอ้อมเลยครับ ข้อดีก็คือว่าไก่มันบ่ร้อนนะครับไก่ต่อเรามันบ่ร้อนครับระบายอากาศได้ดี มีหม้อง เสียบหลักให้ครับฝั่งนี้ ฝั่งนี้เพิ่นก็ตอกอ้อมเลย ส่วนไอ้ หม้องปิดหัวไก่ครับมีคือเก่ามีตีนตุ๊กแกปิดให้เรียบร้อย ทางหน้าเอาไก่ออกก็เป็นซิปครับซิปน้อยๆรูดออกมาประมาณนี้ นี่นะครับ สวยครับรับประกันว่าสวย สวยหนา กระทัดรัดดีครับพกพาสะดวกอันนี้เป็นหม่องเอาไก่เข้าไปครับ ซิปหม่องนี้เนาะครับเป็นเหล็กอย่างดี เดี๋ยวกล้องบ่โฟกัส ประมาณนี้พี่น้อง นี่นะครับ ข้างในเนาะครับ ข้างในนี่เป็นซับในให้ครับ หนาๆนุ่มๆเลย ข้างล่างก็เป็น ผ้า แข็งดันทรงครับคือเก่าล่ะ ประมาณนี้ นี่เด้อพี่น้องรายละเอียดงาน นะ รายละเอียดงานเนาะครับ ประมาณนี้เลย เข้ามาหลายครับรอบนี้กระเป๋า สวยๆ มีอยู่2สี2ลายเด้อพี่น้อง อีกลายหนึ่งครับ อีกลายหนึ่งก็สิเป็นไอ้ลายหญ้าคาแห้งครับลายหญ้าแห้งประมาณนี้ รายละเอียดงานก็คือกันครับนะคือกันเลย ครับ <coughs> ถุงเชลยก็มีเด้อพี่น้องถุงเชลยก็เข้ามาครับ ถุงเชลยก็เป็นมี2ลาย2ลายครับ เนี่ยครับลายนี้ละ หัวไก่เชลยเฮาครับออกทางนี้ทางนี้เฮาก็ดึงเข้าครับดึงเข้าแล้วก็มัดขาไว้ครับ สิอยู่ทรงสวยๆเลยขนบ่ หยองครับ ขนไก่ที่เฮาต่อได้บ่หยองนะครับไก่งาม ประมาณนี้ สายสะพายให้ครับสวยๆ อันนี้อีกลายหนึ่งครับพี่น้องลายนี้ก็งาม ประมาณนี้ มี2สี2ลายครับสำหรับ กระเป๋ากับถุงเชลย นะ สิเอาแบบเป็นเซตเลยก็ได้ครับกระเป๋าหนึ่งถุงเชลย2หรือเอากระเป๋าหนึ่งถุงเชลยใบหนึ่งก็ได้ครับ เดี๋ยวจะสั่งเลย แบบโปรก็ยังมีอยู่คือเก่าล่ะพี่น้อง แบบโปรชุดพร้อมต่อเนาะมีคือเก่าอันนี้ก็เป็นหลักครับ งานกึ่งหัวไม้แดงมีลูกหมุนให้ครับขาสแตนเลส สวยๆ ประมาณนี้เลย คลิปนี้ไอ้ บ่ได้บอกราคาเด้อพี่น้อง บ่ได้บอกราคาครับ จังใดก็จังค่อย สนใจก็จังค่อยโทรมาถามครับหรือแอดไลน์มาถามเอาเรื่องของราคาเนาะ มันหลายอย่างหลายแนว มันบอกบ่ทั่วถึงนะครับ จังค่อยทักมาสอบถามเอา ส่วนเรื่องไอ้การชำระเงินเด้อพี่น้องการชำระเงินครับ ก็ฝากไว้นำเนาะสำหรับระบบจ่ายเงินปลายทาง พี่น้องสั่งแล้วก็ต้องมีความรับผิดชอบเนาะครับ ต่องานที่เจ้าของสั่ง เพราะว่า คันพี่น้องบ่รับมันก็เสีย ไอ้ เวลาเนาะครับเสียทั้งเวลาเสียทั้ง เงินค่าส่งเนาะครับ แทนที่ผมสิได้เฮ็ดให้ผู้อื่นเนาะครับผู้ที่เพิ่นอยากได้อีหลี มันก็เสียเวลาถิ่มซื่อๆเสียทั้งเงินค่าส่งเสียความรู้สึกนำนะครับก็ฝากไว้นำเนาะบ่อยากให้พี่น้องได้ยกเลิก พร้อมบ่พร้อมจั่งใดก็ โทรมาถามมาเว้ากันก่อนครับ พร้อมแล้วจั่งสั่ง เพราะว่ามันบังคับผู้ใดบ่ได้ครับการซื้อการขายเนาะ มันต้อง เต็มใจทั้งสองฝั่งครับ บังคับไผบ่ได้ ฝากไว้นำครับสำหรับระบบปลายทางเนาะระบบปลายทาง ผู้ที่เพิ่นโอนก็ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องขอบคุณหลายๆ ที่เชื่อใจเนาะครับนะ เครดิตก็เช็คได้เลยพี่น้องมีทั้งเฟซทั้งไลน์นะครับให้เช็ค กับประมาณนี้นะครับสำหรับงาน เดี๋ยวมื้อนี้ผมก็สิขอโตนะครับไป แพ็คของส่งลูกค้านะครับ เดี๋ยวมันสิบ่ทันรอบพนักงานเขามาเอา เบิ่งแล้วก็ฝากกดติดตามเด้อพี่น้องเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้ทางค่ายเฮานำสำหรับมื้อนี้ก็ ขอบคุณครับ